អូខ្លាចនេះអត់មានកំភ្លើងផងឯនេះមានកំភ្លើងផងណាតាហ៊ានទៅខ្លាចបាញ់ហ៎មានទេអូយោអូបោះស្រាមួយមកដបនោះយោទុកផើអយអត់
ช่วงนี้นะคะเหล่าอินฟลูดังเนี่ยออกมาขอบริจาคกันยกใหญ่ค่ะ สืบเนื่องมาจากที่มีข่าวนะคะว่าโรนาอินฟลูสาวชาวเขมรค่ะได้มาปลุกระดม 4 จังหวัดในอีสานใต้เรียกร้องว่าคนสุรินทร์ศรีสะเกษบุรีรัมย์ที่มีเชื้อสายเขมรขอให้พวกคุณเนี่ยหันมาสนับสนุนพวกชาวเขมรด้วยกันซึ่งความเป็นจริงแล้วคนอีสานใต้นั้นก็คือคนไทยค่ะที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยมาตั้งแต่บรรพบุรุษนะคะไม่ได้มาจากประเทศกัมพูชาแต่อย่างใดค่ะไม่ได้เข้ามาในฐานะผู้อพยพหรือว่าเป็นคนต่างชาติและภาษาเขมรที่พวกเขาใช้นะคะเป็นเอกลักษณ์ของชนเผ่าขแมลือค่ะหรือว่าเขมรบนนั่นเองที่อาศัยอยู่บนเทือกเขาพนมดงรักค่ะไม่ใช่พวกเดียวกันกับเขมรต่ำกัมพูชานะคะที่อาศัยอยู่ใต้เทือกเขาพนมดงรักซึ่งคนไทยในอีสานใต้ค่ะพอได้เห็นข้อความดังกล่าวนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นชาวสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษนะคะต่างก็ออกมาอย่างพร้อมเพรียงกันค่ะตอบกลับยืนยันว่าตนเองนั้นเป็นคนไทยแล้วก็ไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับพวกเขมรที่ไร้จิตสำนึกลืมบุญคุณประเทศไทยอีกต่อไปบางก็บอกว่าให้กั้นเขตแดนกันไปให้เด็ดขาดไปเลยพวกคนไทยชาวบ้านชายแดนเหนื่อยกันเต็มทีแล้วที่ต้องอพยพต้องหวาดกลัวกับการโจมตีโรงเรียนโรงพยาบาลแล้วยังต้องมาทนเห็นสภาพเขมรที่เข้ามายั่วยุรุกล้ำป่วนตรงชายแดนอีกการแบ่งประเทศกันให้ขาดไปเลยไม่ต้องคบค้าสมาคมกันอีกต่อไปในขณะที่หลายคนนะคะก็คาดเดาว่าการขอแรงสนับสนุนนี้ก็ไม่ได้ขอแค่เรื่องการเป็นกระบอกเสียงเท่านั้นนะคะแต่ว่าเรื่องสำคัญเนี่ยก็น่าจะเป็นการต้องการเงินบริจาคค่ะเพราะว่าอินฟลูคนอื่นๆเนี่ยต่างก็แห่กันนะคะแปะ QR code กันเต็มไปหมดซึ่งในขณะที่กัมพูชาเนี่ยประสบปัญหาข้าวยากหมากแพงอยู่ตอนนี้นะคะแม้แต่ปลากระป๋องเนี่ยตอนนี้ก็ไม่มีปัญญาจะซื้อแล้วค่ะตลาดในกัมพูชาขายปลากระป๋องยี่ห้อท้องถิ่นนะคะกระป๋องไม่ใหญ่ค่ะราคาอยู่แถวๆ 6,000 เรียวนะคะหรือราว 50 บาทไทยค่ะเพราะที่ผ่านมาเนี่ยก็เคยกินแต่สามแม่ครัวปุ้มปุ้ยจากประเทศไทยนะคะแม้ค่าแรงในกัมพูชาจะถูกนะคะแต่ว่าโรงงานในกัมพูชาเล็กค่ะนั่นก็เท่ากับว่าต้นทุนต่อกระป๋องเนี่ยแพงมหาศาลเพราะเหตุแบบนี้นะคะเลยเดือดร้อนค่ะไม่ใช่แค่ปลากระป๋องเท่านั้นค่ะสินค้าไทยอื่นๆเนี่ยพอเริ่มหายไปจากกัมพูชานะคะก็ประสบปัญหาเดียวกันกับปลากระป๋องเนี่ยแหละค่ะ สินค้าทุกอย่างที่กัมพูชาผลิตเนี่ยก็ดูเหมือนจะแพงลิ่วไปทั้งหมดค่ะ อินฟลูต่างๆเนี่ยที่เคยหอบเอาปลากระป๋องไปบริจาคไปเป็นเสบียงให้กับทหารกัมพูชา ตอนนี้ถังแตกแล้วค่ะ ออกมาเรี่ยไรเต็มโซเชียลไปหมดนะคะ ล่าสุดหลวงตาสุดค่ะ ขอบิณฑบาตเสียม คนละ 200 บาท บอกว่าเพื่อมนุษยธรรม หลวงตาสุดนะคะพระไทยหัวใจเขมรเนี่ยขอบิณฑบาตปัจจัยน้ำใจจากคนไทย ช่วยกันคนละเล็กคนละน้อย 200 บาทเท่านั้น เพื่อนำไปช่วยชาวกัมพูชาในศูนย์อพยพที่ต้องย้ายถิ่นฐานจากการสู้รบค่ะ โดยบอกว่าเคยเผยแผ่ธรรมะคำสอนให้กับคนไทย สอนให้คนไทยเนี่ยมีศีลธรรมมาโดยตลอด วันนี้เนี่ยอาตมาก็เลยขอแรงนะ ขอแรงจากชาวไทยเนี่ยช่วยเหลือกลับคืนมาบ้าง หวังว่าคนไทยจะเมตตา เพราะว่ามันก็เป็นจำนวนเงินไม่มากนะสำหรับคนไทย ด้านของฝั่งทหารกัมพูชาไม่แพ้กันเลย วันนี้ก็มีคลิปออกมานะคะ เป็นคลิปที่อัดโดยทหารกัมพูชาได้แหละค่ะ ซึ่งทหารไทยเรานะ พอเห็นทหารกัมพูชามาป้วนเปี้ยนอยู่แถวแนวชายแดน ก็เลยตะโกนคุยนะคะ ตอบโต้กันค่ะ จ่าไอซ์ทัพฟ้าค่ะ อดีตนายทหารอากาศชื่อดังเขาโพสต์คลิปดังกล่าวนี้นะคะ ให้เห็นเหตุการณ์ในขณะที่ทางทหารเขมรนะคะ ตอบโต้กับทหารไทย โดยทหารเขมรเนี่ยถามนะคะ บอกว่าทั้งฝั่งไทยนะมีอาวุธหรือเปล่า ไม่กล้าเข้าไปหรอก ก็คือเหมือนกับจะปรามๆแต่ว่าอย่ายิงนะอะไรแบบนี้นะคะ ไม่ได้มาร้าย กลัวจะโดนทหารไทยยิงค่ะ พร้อมทั้งขอข้าว ขอเหล้ากิน โดยร้องขอทหารไทยค่ะว่า โยนเหล้ามาให้หน่อยได้ไหมอยากจะดื่ม เอาไปดูคลิปกันค่ะ
ចេញមកចេញនិយាយមកណែវ
មានកំភ្លើងអត់មានកំភ្លើងអត់ខាងនោះអូខ្លាចនេះអត់មានកំភ្លើងផងឯនេះមានកំភ្លើងផងណាតាហ៊ានទៅខ្លាចបាញ់ហ៎មានទេអូយោអូបោះស្រាមួយមកដបមកយោទុកផើអយអត់អូបោះមកចុះត្រីហ៎មានមកឆ្ងាញ់ចែកគ្នាផងអើយ។
ซึ่งคนที่เห็นคลิปนี้นะคะก็เข้ามาคอมเมนต์นะคะเป็นทำนองว่าไม่ค่อยจะไว้ใจทหารกัมพูชานะคะบอกว่าทหารไทยเราไม่ต้องไปคุยกับมันหรอกมันเช็คจุดวางกำลังพลแล้วก็อีกความเห็นค่ะบอกว่าสำหรับทหารเขมรต้องกินแบบเทลงดินเท่านั้นเหมือนกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญกุศลก็คือยะถากันไปนั่นเองค่ะ